ครับเพิ่งมาอยู่
ใจ ถูกใจอันนี้
ครับถูกใจตัวนี้ซุ้มไม้ไผ่
ถูกใจอัน ซุ้มไม้ไผ่
ครับถูกใจซุ้มไม้ไผ่
แต่ปกติเนี่ยเฮ็ดอีหยังนะครับอยู่บ้าน
อ๋อเฮ็ดเกี่ยวกับต้นไม้ครับเกี่ยวกับต้นไม้
โอ้เกี่ยวกับต้นไม้เนาะ
ครับ เฮ็ดเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวเนาะ
อืม
เป็นสวนผสมผสานเนาะ
อยู่หม่องใดครับหม่องที่ตั้ง
อยู่บ้านโนนเจริญศิลป์ครับ
บ้านโนนเจริญศิลป์เนาะ
ครับจะเลยบ้านบางเยี่ยมไปประมาณ2 กิโล
โอ้บ่ไกลเนาะครับเลยจากบ้านวังเหยียบไปประมาณ 2 กิโล
ครับ ครับ ครับลุงพลเพิ่นเคยเข้าไปอยู่เพิ่นฮู้ดี
โอ้
ครับไอ้ ยายสาเนาะยายสา
ครับภาษาเนาะ
ภาษาเพิ่นเคยเข้าไปอยู่
ครับภาษาลุงพลเคยเข้าไปแม่นบ่ครับ
ภาษาไปเสือ
ครับเพิ่นเคยเข้าไป ส้มสวนอยู่ครับ
อันนี้เฮ็ดสวนขึ้นมาแบบว่าเฮ็ดต้นไม้ขายบ่หรือให้ครับเขาไปชม
อืม
ก็ทั้งขายทั้งให้เขาไปชมนะครับ
อืม
อืม
เป็นแหล่งเรียนรู้เนาะเป็น
โอ้
ศึกษาดูงานนะประมาณ
ครับให้คนเขาไปศึกษาดูงานเนาะครับ
คือเขาไปสวนดอกกระเจียวนั่นแหละ
ก็จะมีบ่อตกปลานะครับอยู่ในสวน
อืม โอ้มีบ่อตกปลาพร้อม
อื
ครับ
มไปบ่เมฆสักมื้อ
มีอยู่ 7-8บ่อครับ
อือหือ
บ่อตกปลานี่
ครับ
คิดเป็นขั้นบ่ครับ
ก็บ่ทันได้ว่าบ่ทันได้เปิดเป็นทางการเนาะแต่ว่าคือ
โอ้อันนี้เฮ็ด
อืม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 
ถ้าคนรู้จักกันก็ไปเที่ยวไปชมได้ก่อน
อื
อ๋อครับ
ม
ว่าอีกประมาณสัก2-3 เดือนว่าสิเปิดให้คนไปท่องเที่ยวเนาะ
อืม
อื
โอ้แบบนี้คักเลยเพราะว่าอันความฝันผมก็
ม
ผมมันมักแบบนี้แหละแบบว่า
คือในอนาคตสิเฮ็ดคล้ายๆระบบโรงแรมนะครับสิมีแขกมากินมาพักอยู่หั่นก็
มีบ่อตกปลา
อื
อืม
สิมีรถ
ม
พาเขานำเที่ยว โซนๆเฮานี่แหละไปบึงโขงหลวงหรือว่าไปภูทอกเที่ยวแบบธรรมชาตินั่นนะ
ครับ
อืม
สิมีพวกต่างชาติเขาเจ้าเข้ามาเที่ยวอยู่
อืม
กำลัง ทั้งพวกฝรั่งหมดละ
ครับก็มีติดต่อเข้ามาแม่นบ่ครับ
ครับติดต่อเข้ามาอยู่
โอ้มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ก็รอจังหวะก่อน
ครับตอนนี้ยังบ่ทันเปิดเป็นทางการ
ครับบ่ทันได้เปิดเป็นทางการกำลังปรับปรุงอยู่ในสวนว่า
ครับมีชื่อสวนบ่ครับ
มีครับสวนสิริโชค
สวนสิริโชคนะครับถ้าปักหมุดนี่เห็นบ่ครับ
ครับ เห็นครับ
ถ้า FC ท่านไหนนะครับสนใจจะมาเที่ยวชมสวนเนาะ
มัน จะมีสองสาขาแรกอยู่พัทยาเนี่ยเป็นร้าน จัดสวนเนาะ
โอ้มีสาขาแรกอยู่พัทยา
ครับสาขาใหญ่อยู่
สาขาใหญ่
เอาอันนี้ออกมาไปขายขายย่อย
รับจัดสวน
โอ
ตัว้นี้สาขานี่ตัวนี้มันเป็นเกษตร เชิงท่องเที่ยวเนาะอยู่ บ้านโนนเจริญศิลป์
อืมมันเป็นคนละอย่างกันบ่ครับ
ครับก็คนละอย่างแต่ว่ามันก็เครือข่ายเดียวกันเนาะ
อ๋อเป็นเครือข่ายเดียวกัน
ครับเครือข่ายเดียวกัน
แต่ว่าคล้ายๆว่าเป็นเจ้าของคนเดียวกันแต่ว่า
ครับครับ
เฮ็ดแบบแตกต่างกันน้อยนึง
แตกต่างกันที่ว่ามันเป็นตัวนี้มันเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวเนาะสำหรับบ้านนอกเขาเนาะ
นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอันคุณน้าเอารูปให้เบิ่งหนะครับ
ครับ
ที่เมื่อกี้เอาให้ผมเบิ่งน่ะ เดี๋ยวเอาให้
โอ้ได้
FC เพิ่นเบิ่งว่าสวนเป็นจั่งใด
มันจะมีนี่แหละสวนครับเลื่อนๆเบิ่งเอาตัวใดมากันได้ก็ลงใส่กันละ
ครับ ขออนุญาตด้วยครับ
ลงใส่ก็ได้ลงใส่ได้
นี่ครับ
ลงใส่ในอันช่องเลยก็ได้ ครับเลื่อนเอาเลื่อนเอามักตัวใดก็มีไก่แก่มีหยังพร้อม
นี่เนาะ มองเห็นไหม
มีบ่อปลาพร้อม
มองไม่ค่อยเห็นเนาะ
เปิดนานยังครับ
นี่ จะเป็นแบบนี้เนาะสวนเนี่ย
ก็ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการแต่ว่าเราทำมา 3-4 ปีแล้ว
นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
ค่อยๆทำมาเรื่อยๆทุนเราไม่เยอะค่อยๆทำเรื่อยๆ
ครับ
นี่ครับสวยนะครับ
อันนี้คือเข้าชมฟรีใช่ไหม
ตอนนี้เข้าให้เข้าชมฟรีก่อน
ครับ
นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ
ถ้าถามลุงพลแกจะรู้ดีแกไปเที่ยว
โอ้โหตรงนี้นะครับ
2-3 เที่ยวแล้วแหละ
อ๋อลุงพลเคยไปแล้ว
ครับ
อ๋อครับผม
นี่นะครับ
แต่ก็จะมาคุย
อยู่ใกล้ๆบ้านลุงพลนะครับ
ว่าจะมาคุยกับแกเรื่องธุรกิจด้วยแหละเหมือนกับว่าเราจะ
อืม
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่
ทำจอยกันเนาะ
<laughs> จะเลื่อนไปทางนู้น
เลื่อนเอาเลื่อนเอา
ไม่ใช่
ชอบภาพไหนก็เลื่อนเอา
ไปทางนี้ ทางนี้มันโมเมนต์
ค่อยๆเลื่อนนะ ค่อยเลื่อนไป
เฮ้ยมันย้อนแสง พอเห็นอยู่นะฮะ สวยเนาะนะครับทุกคนนะครับ
มันมีรูปลุงพลอยู่มั้งเลื่อนไป
อื
ลุงพลป้าแตนก็เขาไปเที่ยว
นี่นะฮะมีการตกแต่งนะครับ นะมีตัวการ์ตูนนะครับ
น่าเที่ยวครับน่าเที่ยว
รูปปั้นนะครับแล้วก็ดอกไม้นะฮะ
เห็นบอกว่ามี
มันมีต้นไม้อยู่200 กว่าสายพันธุ์
โอ้สวยสวยสวยนี่นะ
200 กว่า
เอาเสือเอา
ทุกคน
สายพันธุ์
มาใส่นี่เนี่ยเสือ
ครับ มีเงาะมีทุเรียนมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว
นะถือว่าสวยมากเลยนะทุกคนดูนะฮะ
มีทุเรียน
มะพร้าวส้มโอ
โอ
ด้วย
ครับ
ทุเรียนเนี่ยออกเป็นหน่วยบ่ครับ
้ น่าไปน่าไปน่าไป
มันเป็นหน่วยมันมีต้นนั้นอยู่ตัวต้นใหญ่เลยนี่ฮะ
โอ้ต้นใหญ่ก็มี
มีต้นน้อยต้นเล็ก
คือมืดแท้
แบบต้นที่มันเป็นหน่วยเลย
สูง ยังมันเป็นหน่วยครับ
โอ้
มันมีอยู่มันมีบ้านหลายเนาะปลูกแรกๆครับมันมีอยู่ 2-3 ต้นก็ สูงประมาณ3 เมตรหรอมั้ง
เอาใส่
2 เมตรกว่า
ครับ
ลางๆเนี่ยเอาใส่ลางเนี่ยดอก
2 เมตรกว่า ประมาณ 2
บ่
แดง
เมตร
แม่นเจ้าแรกบ่นี่ของแถวนี่
ๆมะงอก
ครับน่าจะเป็นเจ้าแรกเจ้าใหญ่ของหมู่
ครับโอ้เป็นเจ้าแรกเนาะ
ครับเจ้าแรกเจ้าใหญ่
ที่ นะครับมีสวนขนาดนี้นะครับ
เบิ่งไปเรื่อยๆก็ได้ตัว
กี่ไร่ครับผม
ครับ
ทั้งหมดมัน26 ไร่
โอ้
โอ้ 26 ไร่
อืม
<laughs>
เดี๋ยวว่างๆสักวันเราต้องไปแล้วพี่เสือ
ต้องหาโอกาสไปเยี่ยมบ้างแล้วนะ
เพื่อนบอกอยู่ว่าสามารถไปถ่ายทำถ่ายคลิปได้เลยใช่ไหม
ได้ไปผมให้
อืมอืม
อืม
ถ่ายฟรีได้เลยไม่เป็นไร
นะพอดูแล้วสวยมากนะขนาด
อืม
นี่
ดูแค่ในรูปนะฮะ
ชวนลุงพลไปก็ได้แก
ครับ
ครับ
จะรู้ดีภาษาแกจะรู้
แกไป
ว่า
อืม
อยู่เนาะ
สวนลุงโกแกจะรู้ดี
โอ้สวนลุงโกนะ
สวนลุงโก
ครับ
ครับ
อ๋อ
หรือสวนสิริโชคอย่างเงี้ย
ปักหมุดมาเลยลุ
สวนสิริโชค
ครับ
นะครับ
นะครับสวนลุงโกหรือสวน
งโก
มันมี
สิริโชค
ที่พักไหมครับ
มีครับมี
ที่พักมีพร้อมเนาะ
แต่เราทำยังไม่เยอะ
อืม
อื
อ๋อ
มียังไม่
ม
จะมีห้องประชุมด้วย
อ
ห้องประชุมสัมมนาจะ
ืม
อืม
มี อาจจะมีพวกนวดแผนโบราณมีพวกร้านเสริมสวย
อืม อืม
ครับ
ครับ
แต่ว่าในอนาคตเนาะ
มี
ครับ
เราค่อยๆทำไป
อยู่ข้างในนี่มีครบหมดเลย
ครับผม
ครับจะให้มันครบวงจรนะ
อ๋อแต่ตอนนี้ก็ยัง
ครับผม
ครับ
ไม่พร้อมเท่าไหร่ยังไม่เปิดเป็นทางการเนาะ
ยัง ไม่พร้อมก็
แต่
กำลังปรับปรุงอยู่
ถ้ามี FC เขาอยากไปพักอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ครับมีห้องพักอยู่
ไปได้เลยใช่ไหมครับ ก็
ครับ
ถ้าปักหมุดมานะครับก็จะเป็นหมุดชื่อว่า
ครับ
อะไรนะส
สวนสิริโชค
สวนสิริโชคครับ
วนสิริโชคนะ
ลุงโก
ครับ
ครับขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับเผื่อมีใครสนใจ
ครับ 092 774 0927742685
ครับ 092774
2685
2685 นะครับท่านไหนสนใจนะครับ
ครับ
ห้องพักเผื่อเดินทางมาทางไกลนะครับ ที่จะมาเยี่ยมชมนาลุงพลนะครับ
มันมีห้องพักอยู่แต่
ครับ
เราค่อยๆทำไป
ครับผมก็สามารถไปพักที่นู่นได้เลยนะครับ
ครับ
ก็
ได้
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ เดินออกมาจากนอกบ้านนี่ก็จะเป็นสวนดอกไม้เลยนะครับ
อันนี้มันจะเป็นห้องพักนะแต่มันไม่หรูหราเท่าไหร่เนาะ
โอ้อย่างนี้ก็สวยแล้วอยู่ริมน้ำ
โอ้สวยแล้วครับ
อยู่ริมน้ำครับ
โอ้โหอยู่ริมน้ำเลยสวยสวยสวยนะฮะ
มีปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
มีปลาจีนปลานวลจันทร์ปลาสวายปลายี่สบสาร้
อ่ะ โอ
อืม
พัดปลา ปลา
โอ้
โอ
ดุกปลาช่อนปลา
้
มีครบหมดเลย
จาระเม็ด
โอ
ครับ
ครับผม
้
มีหลายปลาเนาะ
นะครับ
มีหลายอย่าง
แล้วคุณลุงตอนแรกไปไหนมาไหนฮะถึงแวะมาที่นี่อะฮะ
อ๋อพอดีผมไปหาเพื่อนอยู่นี่ไอ อยู่แถวนี้แหละ
จำปาดง
ครับ
เขาเรียกไอ้
กุดเรือคำ
กุเดือคำ
ครับ
ครับก็เลยแวะมาก็ไป
ครับ
ขับมอไซค์มาจากนู่นเลย
ครับ ครับมาจากนู่นแหละ
ครับ
<laughs>
ก็ไม่ไกลเนาะประมาณสัก10
ครับ
กว่าโล20 โล
ครับ10 กิโลเอง
ครับ
ครับประมาณ10 กว่าโลนะครับ
10 กิโล
ห่างจากนาลุงพลนะครับ ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ
ใช่ครับ10 กิโล
ถ้าท่านไหนนะครับที่ ตั้งใจนะครับ ผ่านทางมาทางนี้จะมาที่นาลุงพลนะครับแล้ว
อยากจะไปพักไปเที่ยว
อยากไปพักนะครับ บางทีมา มันค่ำแล้วอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหนเผื่อจะไปที่อื่นต่อก็สามารถไปพักได้ที่
นะฮะ
ครับสวนสิริโชค
สวนศรีโชคได้นะครับ
สวนสิริโชคนะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เมื่อสักครู่เนาะนะครับ
ครับครับ
อยู่ในคลิปเลยนะครับ ก็ย้อนดูได้นะครับ ถ้าใคร
พรุ่งนี้ก็ไปดูได้ครับ
ครับ
ถ้าว่างก็ไปดูได้
ครับผม
ครับผม
ครับ
ไปเที่ยวไปดูกันได้ไปเที่ยวชม
ครับ
ครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ
มันจะได้เห็นของจริงเนาะ
ครับ
<laughs> โอ้ผมชอบมากเลยที่
ครับ
เป็นสวน
เป็นสุข
แล้วก็มีบ่อปลาด้วย
ครับ
ตกปลาได้ด้วย
ครับ
ถูกใจสายแคมปิ้งนะครับสามารถมีจุดกางเต็นท์ไหมครับ
ครับ มีครับ
หน้าหนาวนี่
มี
ยิ่งดีเลยเนาะ
สามารถ
มี
มากางเต็นท์นะครับแล้วก็มี
ครับกางเต็นท์ที่พัก
ที่พักนะครับ ครบครันเลยนะครับมีที่เดียว
ครับ ครับ นี่
น่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับ
ครับ
ของ
เดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อนเนาะ
แถวนี้เนาะ
ครับ
ต้องเข้าไป
ไปเยี่ยมดูก่อน
เยี่ยมดูก่อน
อ่า
ว่ามีอะไรบ้างเราจะได้โฆษณา
ครับ
ให้ลูกค้าดู
ครับมัน
ครับ
ว่า
ต้องไปดู
แล้วค่าพักค่าที่พักคืนเท่าไหร่ฮะตอนนี้
ก็ยังไม่ได้กำหนดราคานะก็ไม่แพงหรอกก็ประมาณ
อ๋อยังไม่ได้กำหนดราคา
ไม่เกิน400หรอกประมาณ
ครับผม
300-400นี่แหละ
โอ้รา
ก็เป็นราคาแบบกันเอง
ครับ
คาไม่แพง
มิตรภาพไปก่อน
ครับ
นะครับ
นะครับ
ครับครับ
ยังไงก็ถ้าสนใจยังไงก็โทรไปตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะครับ
นะฮะสำหรับ
โทรไปสอบถามก่อนได้เลยนะครับ
นะบรรยากาศล่าสุดนะฮะตอนนี้นะครับจากที่นาลุงพลนะฮะจากลุงโกเนาะ
ครับลุงโก
ลุงโกแวะมานะฮะ ก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับหมู่บ้านวังเยี่ยมนั่นเองนะครับผม
ลุงโกหรือเจ๊นวยก็ได้แฟนผมเจ๊นวย
แฟนของคุณลุงก็เจ๊นวยนะฮะ
เป็นหน่วยเนาะ ครับ
ครับผมนะฮะ
บ้านเดียวกันแหละกับลุงพล
ครับถือว่าบ้านเดียวกันแหละบ้านติดกันเนาะนะแค่ 2 กิโลนะครับ
ครับบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันผมก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
TP Coffee นะครับ
คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
0927947526นะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์